มาพี่น้องวันนี้จะมาทอดไข่นี่ทุกคน ทอด วันนี้ก็ไม่ได้ทอดไข่พี่น้อง นี่ ทอดไข่เจียวทุกคน วันนี้เราจะมาทอดไข่ให้ลูกให้หลานกินพี่น้อง <laughs> นี่ก็ลูกเด้อเนาะ นะ พอเมื่อก่อนเราก็เฮ็ดเชฟอยู่ที่ประเทศจีน เออพี่น้องเอ้ย นะ ตอนนั้นก็สิใส่กระเทียมเนาะทุกคนเพราะว่า โอ้ยกระเทียมก็ใหญ่โพด อันนี้เนาะ นะ เทียมใหญ่พี่น้อง นี่ทอดไข่เจียวทุกคน โอ้ยใหญ่โพด นี่เนาะ
กระเด็น
อ่าเนาะ นี่ก็ตอนแรกทอดไข่เจียวให้ลูกลูกอยากไข่เจียวนะ ทอด อันไข่ต้องเอามือเดียวทุกคนมันใช้มือว่าเป็นเชฟ เห็นปะมือเดียว
เออมือเดียว
นี่
นี่ นี่
อืม มือเดียวแล้วทุกคนนี่
นี่
นี่ทอดไข่เจียวนี่เมนูไข่เจียว ง่ายๆทุกคนไข่เจียวบ่ทอดยากเด้อ เฮ้ยทำไงเนาะ ฮะ นี่ก็ช่วยเครื่องปรุงพี่น้องนี่ ใส่พริกนัวนี่ ไอ้ยังนี่ฮะ และนี่อืม
เกลือ นี่
ทอดไข่ให้ลูกกิน ลูกก็อยากไข่เป็นได้จ้ะ เล่นกันหน่อยนึง ว้ามีด ไม่ได้ไข่เหรอ อืม เฮ้ยพี่น้อง คือคือว่าคือไม้หมอน <laughs> ใส่น้ำมันหน่อยนึงเหรอ เฮ้ยจะได้กินอยู่นะ ลูกก็อยากไข่ใช่ไหม คือแตกเลย แตกเลย
น้ำมันน้อยเดียว
ว้า เอ้ยพี่น้องไข่ก็แตกช้ำบ่แซ่บ
นี่คิ้วขาว
ลูกยังหิวข้าวไว้แล้วจ้ะวันนี้
ใช่ค่ะ
ลูกก็หิวข้าวไข่ก็แตกหมดเลย เอ้ยเนาะ อ๋อต้อง ไข่ก็แตก ตะบุญเลยนะทำไมเนาะ ทำไมเนาะ คิดไหมเนาะ นี่พี่น้องไข่ก็แตกเลยนี่ลูกก็หิวข้าวเลย โอ้ยไข่อะ <laughs> มันมัน
น้ำมันน้อยเดียว
มันเดียวมันน้ำมันนะนี่มันน้ำมัน อืม น้ำมันกันนิดเดียวพี่น้องเลย
น้ำว่า มาเด้อพี่น้อง
อ่านี่กินไข่เจียว ช่วงนี้เนาะ
อืม
นี่ก็
กินข้าวอยู่
กินข้าวพี่น้อง อ่าสุดฮะเพื่อน นี่
หอมเจียวเลย
หอมมาเลยพี่น้องเพื่อน ฮะ ไปให้แม่ดูกินเด้อ อืมนี่ทุกคนเดี๋ยวอะไรจะไข่ให้ลูก กินกับแม่นะ
อืมหอมเลยนี่
อืม นี่กินกระทะ อืม
อืม
อืมอย่างแรกเลยมั้ยแม่เบิ่งชิมก่อน นี่ทุกคน <laughs> ชิมชิม อืม หวาน อืม หวาน
หวานเจี๊ยบ